สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาอีกเมืองหนึ่งนะคะ โอ้ ดวงอาทิตย์แยงตา เมืองนี้จะเป็นเมืองทางผ่านทางที่เราจะกลับบ้านนะคะ เราก็เลยแวบมาถ่ายวิดีโอให้ชมนะคะ จะให้ดูบรรยากาศ สวยงาม เดี๋ยวแพนกล้องไปหนึ่งตรงนั้นจะเป็นทาง อันนั้นก็จะเป็นทางรถนะคะ ที่ไปถนนใหญ่แล้วเมืองนี้จะอยู่ใต้สะพานนะคะ ตรงนี้ค่ะ สวยมากๆเลย ได้ยินเสียงเด็กๆกันไหมคะ เด็กเขาเล่นสนุก เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงที่จอดเรือนะคะ ตรงท่าเรือนะคะ จะพาเดินไปดูว่าเด็กเขาเล่นน้ำกันหรือว่า <laughs> อะไรทำไมเสียง <laughs> สนุกสนานเชียว เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ลัดตรงนี้ไปแล้วกัน ไวหน่อย ชูบ ตรงนี้จะเป็นที่จอดเรือนะคะ แล้วก็จะมีช่วงเมื่อเดือนก่อนนู้นเขาก็จะมาตกปลากัน จะเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า strömming ปลาตัวเล็กๆ แล้วก็ คนที่เวลาเขาวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาตกปลากัน อ๋อ เด็กๆเขาเล่นน้ำค่ะ ฝั่งทางนู้นเด็กๆเขาเล่นน้ำอะค่ะ แต่ว่าไปถ่ายไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเล่นน้ำ อันตราย อันตราย <laughs> เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ สวยเนาะ แค่ยืนมองตรงนี้ก็ฟินแล้วเนี่ย จะแพนกล้องไปช้าๆนะคะ ดูสิ ตอนเย็นๆเนาะ เรามานั่งจิบหรือดื่มเครื่องดื่มที่เราชื่นชอบอย่างเงี้ย แล้วนั่งพักผ่อนปิกนิกอะไรกันอย่างเงี้ย ดูสิ สวยเนาะ บรรยากาศกำลังดีเลย เห็นเรือจอดตรงนู้นไหมเนาะ คนที่นี่เขาใช้ชีวิต balance กันจริงๆนะคะ แต่เวลาทำงานเขาก็ทำงานเต็มที่นะคะ ชอบจริงๆเลย บรรยากาศ เผอิญว่าตรงนู้นตรงทางนู้นนะก็สวยนะคะ เนี่ยทางเนี้ยก็สวยแต่ว่าตรงเนี้ยสวยแต่ว่าเอามือปิดไว้ พอดีเด็กเขาเล่นน้ำกันตรงนี้ ตรงนั้นน่ะสวยค่ะ สวยมากๆ ถ้าแพนกล้องไปนี่สวย แต่ว่าได้เท่านี้จริงๆ <laughs> เมืองนี้นี่เวลามาทีไรก็ชอบนะคะ มันจะมี หลายบรรยากาศนะคะ อย่างเช่นว่าเรามา ช่วง ฤดูหนาวเนี่ยก็จะสวยอีกแบบนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็ยิ่งอู้ยสวยมากๆเลยสดชื่นค่ะ ตรงเนี้ยมองไปทางไหนก็สดชื่นจริงๆ เอาจริงๆนะ อิจฉาคนที่อยู่ใกล้น้ำจริงๆเนาะ สวยจริงๆเลยอะ จะให้ดูบรรยากาศ ที่ นี่อีกรอบนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ